นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ ยอดไอ หน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วจ้าสวยๆอวบๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นไหม
คุณเห็นยังยังยังไปเชื่อมัน
สวย นี่ ยังหลายอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่
หักดัง
นี่ เออหักดังโป๊ะๆเลยเนาะ โอ้เอาพันไปไว้อันบ้านเฮาบ่ได้บ่นี่ ไว้ป่าใกล้ๆเฮา นี่จ้ะ จักสิเอาหม่องใดหั้นนะเพิ่นหลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปีแรกนะคะที่ฝรั่งฝั่งโขงเคยเก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปีแรกของฝรั่งฝั่งโขงจ้ะ โอ้นี่จ้ะ จักจะเอาอันหม่องใดดีเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันงามมันหลาย นี่ อย่าตาหลายเด้อจ้ะ อย่าตาหลายเด้อ หนาเพิ่นจ้ะ เป็นช่วงเป็นหนาของเพิ่นออก บ่มาเก็บช่วงนี้จักหน่อยก็แก่ แก่แล้วก็บ่แซ่บแล้วจ้ะ เอ้ย นี่จ้ะ โทษขออภัยในตาลาย <laughs> ฝรั่งฝั่งโขงกันทั้งเก็บทั้งทายมันก็เลยสั่นจ้ะ มือเดียวพร้อมจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ ใส่ละ นี่ นี่ เก็บต้นหอม คล้ายๆต้นหอมนั่นแหละจ้ะแต่เห็นเพิ่นฮ้องอัน หน่อยอดหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ โอ้อันนี้เปื้อนโพดบ่เอา อืม สวยๆเยอะแยะ สวยๆเยอะแยะเลือกเอา เปื้อนก็บ่เอา นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ มาจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงมาบ่ถือดอกจ้ะเพิ่นพามา โอ้ย จักกะตาจักถุงจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮ้อ ที่ใส่แน่ล่ะ จะสิตาเล่นตาลายแน่เด้อจ้ะเด้อ เออ จักถุงจักกะตา ถุงน้ำก็เพราะถุงน้ำ บ่ได้เอาใส่กระเป๋าอันตาหลังมาเนาะ กระเป๋าหลังอะนะน้ำนะ ปวดแอวจ้ะ เพราะว่ามันหลายซะเหลือเกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เพิ่นหลายซะเหลือเกิน นี่ เบิ่ง สักลากอยู่อรด นี่ เพิ่นหลายซะเหลือเกินเพิ่นหลายซะเหลือเกินจ้ะ เออ นี่ เด้ จักสิเก็บไปท่าใดแบบใด นี่จ้ะ อาจจะเหลียวบ่เห็นจ้ะเพิ่นอันบังกันอยู่กับอัน ต้นไม้ เออ ว่าสิสังเกตเห็นเนาะ โอ้ย ปวดแอวแฮงจ้ะ พุ่นน่ะ ในป่าเพิ่นก็ซากลากอยู่ โอ้ย จักจะเอาแบบใดดี จักจะเอาอัน โตใดดี
เลือกเอาอ้วนๆ
เลือกเอาอ้วนๆตาตาเราบอก มันเป็นจังไดล่ะมันอ้วนนี่ เออ นี่ นี่ เห็นบ่ งามคักงามแน่ คนอ้วนยังหูจักดิผักอ้วนนี่เป็นแนวใดล่ะนี่ มันคือคือกันไปเบิดล่ะ ฮะ ผักอ้วนมันเป็นแนวใด นี่ เอ้ย กำลังฟังผงยากน้ำกัดตา ตาน้ำกับตาอันผักจ้ะ มัน เก็บมือเดียวจะยากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มือเดียวจะจะบ่ถนัดปานใด นี่ มันหลายอีหลีจ้ะ มันหลายมันหลาย นี่ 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 หลายจนไปบ่ถูก จนเก็บบ่ถูกว่าจะเอาตรงใดดี นี่ นี่ วนกลับ คุณ นี่จ้ะ คุณน่ะ ยอดงามๆอวบๆเห็นบ่คุณน่ะโอ้ย ฝั่งสักล่ะ อืม โอ้ย หยังต่อหยังเว้ย อืม ดิ เออ เออ ผู้ใด ออกแล้วกำลังมัน เออ เกิดอีแต่ตี แต่หนูใส่ผ้าใบก็ยังตีว่ามันอัน นั่นอยู่ใส่ถุงเท้าสาร ต้องใส่ถุงเท้ายาวเนาะ ทางที่ดี
วังนั่นวังมาเฮาบ่ได้งมเบิ่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่
เออ
บ่ฮู้ว่ามันหลงออกนอกเส้นทางไปยามใด
<laughs> บ่ซั่นเฮาก็มาฮอดละแม่นบ่
เออนี่ก็วนออกไปอยู่ เราหลงหลงลืมลืมตัวกันเลย
โอ้ยบ่ว่าผู้ใดเด้อ
ต้องต้องกำกับกัน
แต่หนูก็ยังหลงหลงลืมลืม
กันอะไรก็หลงลืมต้องคอยเตือนกัน
เออ พอมันคือกันเด้ ให้ซอยกันเบิ่งกันเว้า นี่จ้ะ แมนแมนห้อยคน มันต้องเอารองเท้าบูทพูนานี่นะมาจัง พอดี เพราะแม่หนูเก็บสั่นโพดบ่นี่เก็บยาวๆหวะ
โอ้ยอย่าเอายาวหลายมันจะแย่คือกัน
โอ้
ได้เหมือนจะบ่ต้องไปเลือกนะ
โอ้
เขาบ่ได้มักเก็บยาวได้เก็บหัก
พอดีซะน่ะ คันว่าสั้นก็พอดีละซั่นนี่
แต่มันก็บ่ทันแก่ดอกหว่า
นึกว่าสิให้เอายาวๆซั่นดอก เออ โอ้ยสิแม่นงามเด้ทั้งงามทั้งปวด แอว
ยังยังวนอยู่นี่ล่ะ
เนาะปวดแอวคักเนาะ
โอ้ยคนเฮ็ดออกไป
เออ
มันก็ออกน้ำทุกมือทุกวันละหมู่
มันละมันหนามันมันเลยหลาย
อือ
มันเหมิดบ่เป็นดอก กำลังแตกหลายปานนี้ สิเหมิดกะนอกจากมันเหี่ยวทิ้งนี่ละนี่คิดว่านะ แต่ว่ากินเพิ่นคือคือหอมปลาอยู่ดิ หอมหอมคือต้นหอมนี่คือดอกหอมเฮานี่ งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเป็นงามกระเดียกกระดอแท้ อืม นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไร วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ ยอดไอ ยอดอหย่างก็เพิ่นห้องนะยอดไอผักไอ หน่อไม้ฝรั่งจากพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่าก็คล้ายๆต้นหอมคือกันจากห้องต้นหอมปลาก็ได้ดินี่ หอมกินคือต้นหอมปลาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ